ในขณะที่นั่งกรรมฐานอยู่ หลวงพ่อได้นิมิตเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่ง อยู่ภายในวัดร้างโบราณกลางป่า หลังจากนั้นก็ได้ลอยขึ้นบนฟ้ามายังบริเวณเมืองตาก มาหยุดอยู่ตรงเขาแก้ว วัดมณีบรรพตปัจจุบัน วันต่อๆมาก็ได้นิมิตเห็นแบบนี้อีก แถมยังมีเสือสองตัว เดินวนคอยเฝ้าดูแลรักษาองค์พระอยู่ไม่ห่าง ไม่นานก็มีชายชราตาปักขาวเดินมาบอกว่า ที่นี่คือวัดร้างที่ชื่อว่าเมืองตื่น คือครูบาเซาะหาเอาเน่อ แล้วมาอัญเชิญท่านไปอยู่ตวย ท่านจึงได้สอบถามกับชาวบ้าน จึงรู้ว่าเมืองตื่นนั้นมีอยู่จริง เคยมีคนไปหาของป่า พบซากวัดร้างมากมาย โดยที่ทางการยังไม่ไปสำรวจ หลวงพ่อจึงได้พาลูกศิษย์จำนวน 15 คน เดินทางเข้าป่าเหนือเขื่อนภูมิพล ล่องแพผ่านลำน้ำปิง เข้าสู่ลำน้ำสาขา เข้าสู่ป่าลึกจนถึงเมืองตื่น เมืองที่ถูกปล่อยทิ้งร้างในล้านนายุคปลาย ภายในวิหารร้างแห่งหนึ่ง คณะเดินทางได้พบกับพระพุทธรูปทองสำริดลักษณะเช่นเดียวกันในนิมิตของหลวงพ่อ จึงได้ทำพิธีอัญเชิญ แล้วล่องแพกลับ พบกับอุปสรรคมากมาย เช่นแพแตก องค์พระจมน้ำถึงสามครั้ง จำต้องงมขึ้นมาถึงสามคราว เดินทาง 7 วัน 7 คืนอย่างทุลักทุเล จนถึงเมืองตากในยามเช้าตรู่ มีผู้คนมารอรับมากมาย เวลานั้นตอนเช้าพอดี แสงได้ตกกระทบพระวรกาย ชาวบ้านเห็นแสงสีทองสว่างมาแต่ไกล ก็เห็นเป็นอัศจรรย์ ต่างพากันสาธุการกันกึกก้อง จึงได้ถวายพระนามท่านว่า หลวงพ่อแสงทอง ต่อมาได้ถูกเรียกเพี้ยนเป็นหลวงพ่อแสนทอง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองตาก